ย้อนไปดูน้ำท่วมกันหน่อยนะครับยังคงมีสถานการณ์อยู่ในหลายจังหวัดอย่างที่อยุธยาเองเนี่ยก็ตอนนี้คือน้ำท่วมสูงนานเป็นเดือนๆเนี่ยครับชาวบ้านก็กังวลเรื่องการกินการอยู่อะไรต่างๆนะทั้งเรื่องของสัตว์มีพิษงูเข้าบ้านเรานำเสนอไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยชาวบ้านที่นั่นเจอปัญหาใหม่ สัตว์อีกชนิดหนึ่งบุกเข้าบ้านคุณผู้ชมลองดูฮะ
โหถ้ามึงออกไปกูว่ามึงโดนว่ะ เฮ้ยไอ้โวกูว่ามันจะต้องว่ะ ไอ้โวโวเหรอลูกแม่กลัว
เอาน้องหมาในบ้านนี้เห่าเลย ภัยคุกคามที่มาในรูปของวานอน
ลิง
เออ
มาทุกทิศทุกทางจริงๆนะคะ ทางน้ำก็ต้องระวัง
เออ
ทางบกทางอากาศมีหมดเลย
ค่ะ
นี่นะฮะขณะที่ลิงแสมตัวนี้คือเข้ามาในบ้านหลังนี้ครับมันพยายามจะไล่นะปีนตามหลังคาบ้านเสาไฟแล้วพยายามจะกระโจนหาสุนัขที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ด้วยนะครับนะสุนัขก็เห่าดังลั่นบ้านเลยเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำสุนัขเข้าบ้านกลัวว่าจะถูกลิงกัดนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวานนี้ในพื้นที่อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทางผู้ประสบภัยรายหนึ่งนางสาวสมรักนะครับบอกว่าไม่ทราบเลยว่าลิงเนี่ยหลุดมาจากไหนแต่คาดว่ามันอาจจะหนีน้ำนะมาหาที่อยู่ใหม่ส่วนเรื่องของน้ำท่วมตอนนี้บ้านเนี่ยโดนน้ำท่วมขังมานานสามเดือน แล้วมันยังคงระดับทรงตัวนะไม่มีแนวโน้มจะลดลงเลยชาวบ้านใช้ชีวิตกันลำบากตอนนี้ทั้งคนทั้งหมาเริ่มเครียดอยากให้น้ำลดเร็วๆครับ
เครียดค่ะ เครียดทั้งคนทั้งหมาเลยค่ะ หนูต้องหยุดงานมาเฝ้าหมาเลยพี่ หนูกลัวมันเครียด
อืม
สุนัขที่เราเลี้ยงนี่มันพันธุ์อะไร
มันพันธุ์พิษบูค่ะพี่ มีแต่คนกลัว
อ๋อ
อืม
คือปกติเขาจะต้องวิ่งเล่นข้างล่างใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ปกติหนูทำรั้วแล้วก็ให้เขาวิ่งเล่นในบ้านค่ะ แต่พอน้ำมันท่วมอะค่ะ หนูไม่กล้าเอาเขาไปเลี้ยงที่อื่นนะคะพี่ หนูกลัว มันเป็นภาระของคน
อืม
มันเป็นภาระของหนูไง หนูไม่อยากผลักภาระให้คนอื่นนะคะ
ส่วนระดับน้ำที่ไหลผ่านพื้นที่จังหวัดอ่างทองนะครับโดยเฉพาะแม่น้ำเจ้าพระยาที่ผ่านอำเภอไชโยแล้วก็อำเภอเมืองอ่างทองเนี่ยเริ่มทรงตัว มีเพียงน้ำในคลองโผงเพงนะครับเพิ่มขึ้นประมาณสักสามเซนเพราะว่าเป็นพื้นที่ต่ำนะครับผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดอ่างทองบอกว่าระดับน้ำทั่วทั้งจังหวัดเนี่ยมีแนวโน้มจะลดลงครับแต่ว่าห่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมามีฝนตกทางตอนเหนือทำให้ระดับน้ำในพื้นที่อำเภอป่าโมกเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับก็ไปถึงคลองโผงเพงด้วยครับขณะที่เมื่อวานนี้ก็มีกำลังทหารจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่สิบเอ็ดเข้าตรวจสอบแนวป้องกันน้ำท่วมนะครับพื้นที่หมู่หกตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกก็พบว่าตลอดแนวคันป้องกันน้ำท่วมเนี่ยยังคงแข็งแรงชาวบ้านบอกว่าปีที่สามแล้วนะปีนี้เป็นปีที่สามแล้วที่น้ำเนี่ยไม่ท่วมชุมชนเพราะว่ามีแนวป้องกันน้ำท่วมฝากชื่นชมขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยกันป้องกันพื้นที่ไม่ให้น้ำเนี่ยเข้ามาด้านในได้นะครับนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่เขาป้องกันกันได้ดีนะอยากให้ทุกจุดเป็นแบบนี้เนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมครับพื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาโดยเฉพาะที่ตำบลโพนางดำออกอำเภอสัพพยาหลังจากเจอปัญหาน้ำที่มันเริ่มเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ทางเทศบาลก็เอาเครื่องสูบน้ำมากว่าสิบห้าเครื่องเร่งสูบน้ำที่เน่าเสียเนี่ยนะครับออกจากพื้นที่แล้วท่านนายกเทศมนตรีตำบลโพนางดำออกเนี่ยบอกว่าคาดการณ์ว่าอีกประมาณสัก สองถึงสาม วันบางจุดเนี่ยจะเริ่มน้ำแห้งเข้าสู่ภาวะปกตินะครับประชาชนกลับเข้าบ้านพักได้ แต่อุปสรรคตอนนี้ก็คือมันมีฝนตกเติมลงมาในพื้นที่ทำให้การสูบน้ำเนี่ยมันช้าแต่ว่าข้อดีก็คืออย่างน้อยเนี่ยมันช่วยเจือจางน้ำที่มันเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นนะมันก็อาจจะมีน้ำฝนเนี่ยมาเติมมันก็อาจจะใสขึ้นครับ
ก็คาดว่าน่าจะสองสามวันนะครับ บางพื้นที่นะครับ ที่เรากู้บางพื้นที่น่าจะได้เข้าสู่ พักอาศัยตามบ้านเรือนได้ แต่อาจจะยังไม่แห้งสนิทร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เนื่องจากมีพื้นที่ลุ่มต่ำของเราทำให้น้ำยังคงขังอยู่ แต่พื้นที่หลักๆ ที่เป็นพื้นที่รวมน่าจะอีกประมาณวันสองวันน่าจะแห้งบางหมู่บ้านนะครับ บางหมู่บ้านเรายังไม่ได้กู้นะครับ เนื่องจากมีน้ำแม่น้ำเจ้าพระยายังไหลเข้าอยู่
ส่วนที่จังหวัดสระแก้วครับช่วงบ่ายสองเนี่ยเกิดฝนตกหนักในอำเภออรัญญประเทศนานกว่าสองชั่วโมงทำให้ฝนจากพื้นที่ตำบลป่าไร่ไหลหลากเข้าท่วมตลาดโรงเกลือครับโอ้โหตลาดการค้าชายแดนก็ระดับน้ำสูงประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ เซน
ค่ะ
ส่งผลให้ร้านค้าในตลาดเนี่ยพากันเก็บของนะบางส่วนก็ไม่ทันเก็บของไม่ทันนะครับก็เสียหายนะจากนั้นเจ้าหน้าที่นำเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำระบายน้ำออกตั้งแต่ช่วงที่น้ำท่วมนะครับตอนเย็นจนกระทั่งเวลาห้าทุ่มที่ผ่านมามีรายงานว่าระดับน้ำลดลงเรื่อยๆครับส่วนปัญหาเรื่องของน้ำรอการระบายเพราะว่าเป็นพื้นที่แอ่งกระทะแล้วก็ท่อระบายน้ำอุดตันเนี่ยทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังในตลาดโรงเกลือไม่สามารถจะระบายลงสู่ลำคลองนะคลองลึกได้ครับส่วนพื้นที่ฝั่งปอยเปตนะครับฝั่งกัมพูชาเนี่ยตรงข้ามกับทางโรงเกลือเขาเนี่ยก็โดนน้ำท่วมเหมือนกันโดยถนนบางสายนะครับนะลำคลองต่างๆน้ำท่วมสูงประมาณห้าสิบเซนรถเล็กไม่ไม่สามารถจะผ่านได้นะครับคาดว่าเมื่อน้ำเนี่ยระบายลงสู่คลองลึกได้ก็จะเริ่มแห้งเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้วันนี้ยังคงต้องระวังเรื่องของสภาพอากาศนะคะ เพราะว่าจากการคาดการณ์พบว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างพื้นที่ภาคเหนืออีสานเองก็จะมีบางพื้นที่ที่กลับมามีฝนตกเพิ่มมากขึ้น แต่ดูเหมือนว่าในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวแต่ละพื้นที่ฝนจะเบาลงแล้ว เดี๋ยวไงก็ติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ